อยากกินผัก ต้อง นึกถึงเต้าเจี้ยวหลน แตงไทยอ่อน โอ้เข้ากันดีครับ ผักแพรว นะหรือผักไผ่ หลนเต้าเจี้ยวสักคนละถ้วย เอาปั่นสักหน่อยหนึ่ง หมู นะแช่แข็งเขาว่าไม่ต้องละลายแล้วใส่กระทะไปเลยครับ น้ำตาลน้อยๆก่อนนะฮะเดี๋ยวชิมทีหลัง เนี่ยเต้าเจี้ยวซื้อมานานแล้ว เนี่ยไม่รู้ว่ามันเปรี้ยวหรือมันเค็ม นะ ก็ ตั้งกระทะไปก่อน จนหมูละลายใส่กะทิไปสักหน่อยไม่ต้องเยอะครับ นะทดลองก่อน นะเดี๋ยวชิมทีหลังก็คงจะนะรู้รสชาติ นะครับหอมใหญ่ซอยพริกขี้หนูใส่ลงไป นะให้มี รสเผ็ดสักนิดนึง นะไม่ต้องหั่นซอยนะครับ นะมีมะเขือเทศเหลือๆอยู่ก็หั่นลงไปเลยเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ให้ได้ นะ ผักผลไม้นะน้ำ มะนาวนะมะนาวสักหน่อย นะเพิ่มรสชาติ ตอนนี้ยังไม่ได้ชิมนะครับก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรอ่าลองขอชิมก่อน ชิมครั้งแรกน่าจะ เค็ม นะก็เอามาเอาน้ำตาลทรายตัดลงไป นะยังไม่ต้องใส่เยอะนะครับเอาแค่สองช้อนสามช้อนไปก่อน นะครับ เพิ่มลดความเค็มนะเพิ่ม กะทิกล่องเล็กๆนะครับใส่หมดเลย โอเคเคี่ยวให้น้ำงวดนะให้ข้นสักหน่อยจะอร่อยมาก เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยแบ่งคนละถ้วยครับ นี่ก็เยอะนะครับ แค่เต้าเจี้ยวห้าบาทนี่โอ้เยอะมาก แถมกะทิอีกกล่องหนึ่ง นะใส่มะเขือเทศอีกสี่ลูก แล้วก็พริกอีกนะมันก็เลยเยอะใหญ่นะครับ หอมใหญ่ นะมีเหลืออยู่ครึ่งหัวซอย ใส่ลงไปเลย โอเค เดี๋ยวนั่งกินผัก นะครับกับเต้าเจี้ยวหลน นะแตงไทยอ่อนนี่ นะเข้ากันดีครับ ลองลองซื้อกินแตงกวาก็อย่างงั้นๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ